สวัสดี unlockapple.com นะครับ วันนี้เราก็จะมาทำการ bypass iCloud iOS17 ที่ออกมาใหม่ล่าสุดในตอนนี้เลยนะครับ ก็ถือว่าเป็นครั้งแรกในโลกที่สามารถทำได้ในตอนนี้นะครับ ทีนี้เรามาดูเครื่องนี้ครับ เครื่องนี้นะครับเป็น iPhone 11 นะครับ ก็ดูจากที่ผมชี้นะครับ เป็น iPhone 11 iOS17.4.1 นะครับ เดี๋ยวซูมให้ดู นี่นะครับ ตรงนี้ โอเค เครื่องนี้นะครับก็เป็นของเจ้าของเองนะครับ แต่ว่าไปจำนำ iCloud มานะครับ แล้วก็จ่ายครบแล้วไม่ปลดให้นะครับ ก็โดนสั่งล็อกแบบนี้เลยนะครับ ขึ้นเครื่องติดแจ้งหายนะครับ ทีนี้มันก็มีทางแก้ทางเดียวนะครับ เพราะว่าไม่เข้าเงื่อนไขในการปลดแบบคลีนนะครับ ก็เลยต้องมา bypass แทนนะครับ หรือไม่ก็เปลี่ยนบอร์ด ตอนนี้นะครับผมทำการกด activate นะครับบนโปรแกรมแล้วนะครับ จะเห็นว่าหลอดสีเขียวเริ่มวิ่งแล้ว แล้วหน้าจอก็เริ่มเปลี่ยนไปนะครับ เข้าได้แล้วนะครับ แต่ยังไม่จบนะครับ สังเกตหลอดสีเขียวด้านหลัง มันยังวิ่งไม่สุดหลอดนะครับ ตอนนี้เราก็แค่ต้องปล่อยไปก่อนนะครับ ก็จะสังเกตเห็นว่าตอนนี้เข้าเครื่องได้แล้ว แต่ว่ามันจะยังใช้ไม่ได้นะครับ ต้องรอก่อน ตรงนี้ก็จะใช้ระยะเวลาไม่นานนะครับ ผมก็จะไม่ตัดอะไรออกนะครับ ตรงนี้ก็จะให้ดูตามปกติเลยนะครับ ตอนนี้หลอดก็วิ่งมาประมาณครึ่งหนึ่งนะครับ หน้าจอก็ดับไป แล้วก็ติดขึ้นมาใหม่นะครับ จะบูตตัวเองอีกครั้งหนึ่ง สามารถนะครับทำออนไลน์ได้นะครับ สำหรับลูกค้าที่ไม่สะดวกนะครับ ที่จะเอาเข้ามาทำก็ทำออนไลน์ได้นะครับ แต่ต้องมีคอมพิวเตอร์นะครับ ผมถึงจะรีโมทเข้าไปทำได้นะครับ ใครที่บอกว่า Bypass ทำออนไลน์ไม่ต้องใช้คอม นะครับ คุณกำลังโดนโกงนะครับผมบอกแค่นี้เลยนะครับ จะใช้การเชื่อมจิตเข้าไปทำหรือไงครับ เพราะว่าเราก็เห็นอยู่นะครับว่าเราต้องใช้โปรแกรมต่อผ่านคอมพิวเตอร์นะครับ ถึงจะทำได้นะครับ แต่ก็ยังมีคนไปหลงเชื่อนะครับ โดนโกงแน่นอนนะครับ ตอนนี้ก็เกือบสุดหลอดแล้วนะครับ เครื่องก็รีบูตตัวเองไปประมาณ 2-3 รอบนะครับ ถึงจะเสร็จสิ้นกระบวนการ ในกระบวนการสุดท้ายนะครับ มันก็จะขึ้นแจ้งเตือนให้เราเห็นเลยครับว่า ใช้ได้แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ในส่วนนี้อย่าไปดึงปลั๊กออกนะครับ อย่าถอดสายออก ตอนนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ด้านหลังก็จะมีขึ้นข้อความ message ขึ้นมานะครับ ผมก็ จะให้ดูนะครับ ก็ message ตรงเนี้ย เขาก็บอกว่าเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็จำไว้ว่า ห้ามเอาไปล้างเครื่องโดยเด็ดขาดนะครับ แค่นี้ก็เรียบร้อยใช้งานได้แล้ว เดี๋ยวเราจะเข้ามา test นะครับ แล้วก็ดูใน ส่วนต่างๆนะครับ จริงๆมันก็ใช้งานได้ทุกอย่างนะครับ ไม่ต่างอะไรกับเครื่องปกติเลยนะครับ ยกเว้นว่าชิ้นส่วนภายในเครื่องอันนั้นนะมันจะเสียมาก่อนหน้านะครับ ตอนนี้ผมก็จะใส่ซิมนะครับ ขอถอดเคสนะครับ แล้วก็ขอใส่ซิมสักครู่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าหลังจากใส่ซิมแล้วก็ขึ้นสัญญาณตามปกติเลยนะครับ นี่นะครับ ขึ้นแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวจะลอง test โทรดูนะครับ มี SMS เข้ามาแล้วก็ใช้ได้ตามปกตินะครับ ก็ลอง test โทรดูแต่ว่าไม่แน่ใจว่าโทรได้ไหมนะครับเผื่อตังค์หมดนะครับ
เนื่องจากเลขหมายของคุณอยู่ในช่วงระงับใช้บริการชั่วคราว
อันนี้คือใช้งานได้นะครับเพราะว่ามีการ
กรุณาตรวจสอบภายใน
ตอบกลับจากโอเปอเรเตอร์นะครับว่า
9 มิถุนายน 2
ตังค์เราหมดเพราะฉะนั้นสัญญาณมันก็ต้องใช้ได้ถูกต้องไหมครับ เข้ามาที่ App Store นะครับ ก็ลองเปิดให้ดูนะครับว่ามันก็ปกตินะครับ มันไม่มีอะไรที่มันผิดปกติอยู่แล้วนะครับ เข้าเว็บนะครับ ไปเว็บ Apple นะครับ ก็ เข้าตามปกติเลยนะครับ ก็เดี๋ยวผมขอเปลี่ยนภาษาในส่วนตรงนี้ก่อนนะครับ ทุกคนก็จะได้ดูนะครับผม กดตั้งค่าเครื่องเป็นภาษาไทยแล้วก็เปลี่ยนภูมิภาคนะครับให้เป็นไทยนะครับ ในบางเครื่องเนี่ย ถ้าเราเข้ามาแล้วเป็นเมนูอังกฤษก็ต้องมาแก้แบบนี้นะครับ นี่นะครับ ในส่วนของ iCloud ก็ไม่มีนะครับ แล้วก็เป็น iOS 17.4.1 นะครับ ล่าสุด นี่ครับ iCloud ก็ไม่มีแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูของแบตเตอรี่ของลูกค้าก่อนสักครู่นะครับ เช็คได้ตามปกติ สำหรับคนที่สนใจนะครับเกี่ยวกับ iCloud นะครับต้องการปลดล็อกหรือ Bypass หรือสอบถาม หรือดูรายละเอียดต่างๆเกี่ยวกับ iCloud ให้มาที่เว็บ unlock แล้วก็ขีดกลาง apple.com นะครับ ผมเขียนทุกอย่างไว้ละเอียดมากที่นี่นะครับ ไม่มีใครทำแบบนี้ในประเทศไทยนะครับ เข้ามาดูในส่วนของ iCloud ได้เลยนะครับ แล้วก็เลือกตามรุ่นของคุณได้เลย ไม่ว่าจะเป็น iPhone iPad Mac หรือ Apple Watch นะครับ ก็ดูว่ามีวิธีการแก้แบบไหน ในหมวดหมู่นี้จะเป็นในส่วนของ Bypass เพราะฉะนั้นก็จะมีแค่ 3 รุ่นนะครับ ในอนาคตอาจจะมีอัปเดตเพิ่มเติม ผมก็จะเขียนไว้ที่นี่ทั้งหมดนะครับ รวมถึงรีวิวและวิดีโอต่างๆ รุ่นที่รองรับนะครับ ผมเขียนไว้ละเอียดมากนะครับ ก็เลื่อนอ่านกันได้นะครับ เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ลูกค้าต้องรู้นะครับ เพราะว่าหลายที่เนี่ยคือ ปกปิดนะครับ ไม่บอกว่าทำแล้วนะครับ ห้ามเอาไปล้างเครื่อง หรือทำแล้วมันจะมีเอฟเฟกต์อะไรบ้าง ผมบอกละเอียดทุกอย่างครับ คือผมโปร่งใสมากพอนะครับ แล้วก็ซื่อสัตย์ต่อลูกค้าทุกคนนะครับ แล้วก็เราก็อัปเดตสม่ำเสมอนะครับ เกี่ยวกับบทความแล้วก็เงื่อนไขต่างๆนะครับ เข้ามาดูได้ที่ unlockapple.com นะครับ แล้วก็สำหรับใครที่ต้องการติดต่อก็ติดต่อได้ตามปุ่มที่อยู่ด้านล่างเว็บไซต์ได้เลยนะครับ Messenger หรือ Line นะครับ กรณีทำออนไลน์นะครับ ย้ำว่าจะต้องมีคอมพิวเตอร์นะครับ ถ้าไม่มีคอมพิวเตอร์ทำไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันต้องใช้ตัวโปรแกรมเดียวกัน เดี๋ยวผมจะรีโมทเข้าไปทำแล้วก็ทำการ activate เข้าเลยนะครับ แล้วก็สำหรับใครที่สนใจก็ติดต่อเข้ามาที่ Line @unlockapple ซ้ายบนสุดนะครับสำหรับวันนี้เราก็ต้องลากันไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้เราด้วยนะครับ สวัสดีครับ